สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เราจะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ นมสดมิ้นท์ขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีไซรัปมิ้นท์ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด น้ำเปล่าแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร นมข้นหวานตรามะลินะครับ โห ออกใหม่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ นมข้นจืด สี่สิบห้ามิลลิลิตร ตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ ต่อไปครับ นมสด นมสด ห้าสิบมิลลิลิตร นมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตราโฟร์โมสต์นะครับ เราชงส่วนที่เป็นนมก่อนนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นไซรัปมิ้นท์ ยี่สิบมิลลิลิตร เราใช้ของยี่ห้อลองบีชนะครับ กลิ่นหอมเหลือเกินนะครับ น้ำเปล่านะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร สีสวยน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ หอมด้วยนะครับ หอมเหมือนลูกอมเลยนะครับ กลิ่นมิ้นท์นะครับ คราวนี้น้ำแข็งยี่สิบสองออนซ์นะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้เราก็จะทอปหน้าด้วยนมข้นจืดนะครับ ใส่เยอะเลยครับ อู้ น่าทานเหลือเกินนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ราคาขายแก้วนี้อยู่ที่ราคา ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ